สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 3 โมง แต่วันนี้ไม่มีแดดค่ะ วันนี้อากาศดีค่ะ วันนี้เรามาเริ่มกันที่สยามพารากอนนะคะ
Good afternoon, everyone. Here is one of popular shopping mall in Bangkok.
It's Siam Paragon.
My object for video today is walking from here to go to Pratunam Market. This is the largest center of wholesale clothes in Bangkok.
เดินแค่แป๊บเดียวก็มาถึงห้างเซ็นทรัลเวิลด์แล้วนะคะ ตอนนี้ ตรงนี้ก็เป็น Apple Store นะคะ ฝั่งตรงข้ามนั่นก็เป็นบิ๊กซีราชดำริค่ะ ตรงนี้ก็เป็นเต็นท์สำหรับบริการฉีดวัคซีน แต่ว่าวันนี้รู้สึกจะปิดไปชั่วคราวนะคะ เมื่อก่อนถ้าใครเคยผ่านมาตรงนี้ก็จะเห็นว่าการจราจรติดขัดมาก ถ้าเราเดินก็จะเร็วกว่านั่งรถหน่อยนะคะ แต่ช่วงนี้ก็รถน้อย ไม่มีรถติดเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ศาลตรงนี้ก็เป็นพระตรีมูรติและศาลพระพิฆเนศนะคะ ตรงหน้าเซ็นทรัลเวิลด์ ใกล้ถึงแล้วค่ะ มองเห็นแล้วตึกแพลทินัมอยู่ข้างหน้านั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็มีสวนสาธารณะสร้างใหม่ชื่อว่าสวนปทุมวนานุรักษ์ ซึ่งสร้างเสร็จเมื่อปี 61 แต่ก็ไม่สามารถเปิดใช้ได้เนื่องจากมีชาวบ้านสร้างบ้านอยู่ในพื้นที่ข้างในก่อนที่จะมีการสร้างสวนและชาวบ้านก็ไม่ยอมย้ายออกด้วยนะคะ ท่าเรือคลองแสนแสบนะคะ เดี๋ยวขากลับเราจะนั่งเรือกลับกันนะคะ แต่เราจะไป ขึ้นเรืออีกฝั่งหนึ่งค่ะ ฝั่งนู้นค่ะ ขวามือนั่นค่ะ เป็นท่าเรือประตูน้ำค่ะ ลงจากสกายวอล์กตรงนี้แล้วก็เดินไปทางซ้ายมือนะคะ เดินไปไม่ไกลมากค่ะ ตรงนี้เป็นหน้าโรงแรมโนโวเทลนะคะ เข้ามาดูในห้างแพลตินัมกันค่ะ เราไม่ได้มาซื้อเสื้อผ้าแบบ ขายส่งนะคะ เราจะมาซื้อในราคาปลีก ซึ่งจะถูกกว่าราคาปลีก ที่อื่น จากข้างนอกนะคะ เห็นบางร้านปิดไปแล้วไม่ทราบว่าเขาปิดชั่วคราวหรือว่าปิดกิจการกันแน่นะคะ เพราะว่าเศรษฐกิจแย่มากค่ะ โซนนี้ก็เป็นศูนย์อาหารค่ะ อยู่ที่ชั้น 6 ค่ะ มาค่ะทุกคนทานด้วยกันค่ะก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋น ไก่ตุ๋นมะระน่าทานมาก มีเล็บมือนาง เส้นหมี่ แล้วก็น่องไก่โตๆนะคะ ชามนี้ 60 บาทถามว่าอิ่มไหม ไม่อิ่มค่ะ เพราะว่าเป็นคนกินเยอะค่ะ ต่อด้วยของหวานค่ะทุกคน เป็นข้าวเหนียวถั่วดำ ชามนี้ 35 บาทนะคะ กินอิ่มแล้วมีแรงเดินช็อปแล้วค่ะ เราเข้ามาซื้อเสื้อที่ร้านนี้นะคะ เสื้อตัวละ 150 บาท และกางเกงตัวละ 200 บาท เป็นการซื้อปลีกในราคาส่งนะคะ ราคาถูกมากเลยค่ะทุกคน ออกจากแพลทินัมเราข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นกรุงทองพลาซ่านะคะ แต่ตอนนี้คงปิดแล้วแหละค่ะ เข้ามาดูในซอยข้างๆกรุงทองพลาซ่าก็จะมีซอยเล็กๆที่ยังขายเสื้อผ้าอยู่ในตอนเย็นนะคะ ซอยนี้ภาษาแม่ค้าเขาเรียกว่าซอยนรกค่ะ นรกแค่ไหนก็ดูเอาเองนะคะ แคบแค่นี้แล้วเวลาปกติคนจะเดินเบียดมาก ยิ่งเป็นวันร้อนๆนี่ต้องเดินอาบเหงื่อกันเลยจ้า รถเข็นเมื่อกี้ที่เดินนำหน้าเราก็เป็นรถขายแมลงทอดนั่นเอง เสื้อผ้าที่ขายแถวนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าผู้หญิงซะส่วนใหญ่นะคะ รถพุ่มพวงขายผักสดก็มีนะคะตอนนี้ กลับละได้ของ1ถุงผ้ากับ1ถุงหิ้วนะคะ เดี๋ยวเราจะข้ามถนนไปฝั่งโน้นเพื่อที่จะไปขึ้นเรือที่ท่าเรือประตูน้ำกันค่ะ อ้าว เดี๋ยวข้ามตรงไหนเนี่ย เมื่อกี้เดินตามผู้หญิงคนนั้นมา แล้วไม่รู้เขาไปไหนแล้วตัวเองก็หาทางข้ามไม่เจอ ทางข้ามอยู่ตรงโน้นค่ะทุกคน อยู่ทางซ้ายมือนั่นเอง เมื่อกี้ลงไปผิดฝั่งค่ะทุกคน จะข้ามถนนก็ผิด จะขึ้นเรือก็ผิดฝั่ง เราจะไปทางบางกะปิเราต้องมารอฝั่งนี้นะคะ เกือบหลงทางไหมล่ะ เรือมาแล้ว รอแค่3นาที ค่าโดยสารไปลงท่าเรือรามคำแหงก็16บาทเองค่ะ เรานั่งเรือไปชมวิวไปได้บรรยากาศแถมยังประหยัดเวลาด้วยนะคะ บรรยากาศสองฝั่งคลองแสนแสบก็ประมาณนี้นะคะ น้ำก็จะมีกลิ่นเหม็นหน่อยแต่เราใส่แมสก็ช่วยได้ค่ะ ก็จะไม่ค่อยเหม็นเท่าไหร่ค่ะ ใกล้ถึงแล้วค่ะ เรามาถึงคลองตันแล้ว เพราะว่าเห็น Airport Rail Link แล้ว ถึงแล้วค่ะท่าเรือรามคำแหง เราใช้เวลาเดินทางแค่ 25 นาทีเท่านั้นนะคะ เราออกมา 5:40 ตอนนี้ก็ 6:05 นาทีค่ะ วันนี้ป้อมขอจบคลิปที่ริมคลองนี้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ